นิทานเรื่อง เด็กหญิงหน้าตาขี้เหร่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆที่เงียบสงบล้อมรอบด้วยทุ่งนาและป่าเขียวขจี มีเด็กหญิงคนหนึ่งชื่อมาลี มาลีเกิดมาในครอบครัวชาวนาธรรมดา เธอมีหน้าตาที่แตกต่างจากเด็กคนอื่นๆ ผิวของเธอมีจุดด่างดำ ผมหยิกฟู และใบหน้าที่ไม่สวยงาม มาลีมักจะถูกเพื่อนๆในหมู่บ้านล้อเลียนและรังเกียจเธอเสมอ ดูสิ มาลีตัวขี้เหร่ เด็กๆพูดแล้วก็หัวเราะ มาลีรู้สึกเศร้า เสียใจและโดดเดี่ยว เธอมักจะหลบไปนั่งอยู่คนเดียวใต้ต้นไม้ใหญ่หลังบ้าน เธอฝันเสมอว่าจะต้องมีสักวันที่เธอจะได้รับการยอมรับจากทุกคนในหมู่บ้าน มาลีมีแม่ที่รักและห่วงใยเธอมาก แม่ของเธอมักจะบอกกับเธอเสมอว่า ลูกของแม่สวยงามในแบบของตัวเอง อย่าฟังคำพูดของคนอื่น และจงเชื่อมั่นในตัวเอง แม่พูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แต่แม่คะ หนูรู้สึกว่าไม่มีใครชอบหนูเลย มาลีตอบด้วยเสียงเศร้า จงเชื่อในตัวเอง และอย่าลืมว่าความงามที่แท้จริงนั้นมาจากข้างใน ไม่ใช่แค่รูปกายภายนอก แม่ให้กำลังใจเธอเสมอมา คำพูดของแม่ทำให้มาลีมีความหวังและมีกำลังใจในทุกๆวัน วันเวลาผ่านไป มาลีเติบโตขึ้นเป็นหญิงสาว เธอเริ่มมีความสนใจในสิ่งต่างๆรอบตัว เธอใช้เวลาอ่านหนังสือเกี่ยวกับการดูแลตัวเอง เรียนรู้วิธีการดูแลตัวเอง และเริ่มมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น นอกจากการดูแลตัวเองแล้ว มาลียังสนใจในเรื่องการเรียน เธอรักการอ่านหนังสือ และมักจะไปห้องสมุดในหมู่บ้าน เพื่อยืมหนังสือกลับมาอ่านที่บ้าน เธอมีความตั้งใจและขยันเรียนมาก ทำให้ผลการเรียนของเธอดีขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้ครูและเพื่อนๆบางคน เริ่มเห็นคุณค่าในความขยันและความสามารถของมาลี วันหนึ่ง ในหมู่บ้านมีการจัดงานเทศกาลใหญ่ เป็นงานที่ทุกคนรอคอย เพราะจะมีการแสดงดนตรี การเต้นรำ และการประกวดนางงาม มาลีตัดสินใจเข้าร่วมงานนั้นด้วยความมั่นใจ เธอเลือกชุดที่สวยที่สุดที่เธอมี และปล่อยผมที่เธอดูแลอย่างดีเป็นเวลาหลายปี เมื่อมาลีเดินเข้าสู่งาน ทุกคนในหมู่บ้านต่างก็ตกตะลึง นั่นมาลีหรือเปล่า ผู้คนเริ่มกระซิบกระซาบกัน เธอสวยงามมาก คนอื่นๆพูดพร้อมกับชื่นชม มาลีกลายเป็นหญิงสาวที่สวยที่สุดในงานวันนั้น ความมั่นใจในตัวเองและการดูแลตัวเองมาโดยตลอดทำให้เธอเปล่งประกายและเฉิดฉายที่สุดในงาน ในระหว่างงานเทศกาล มาลีได้แสดงความสามารถในการร้องเพลงและเต้นรำ ทุกคนในหมู่บ้านต่างปรบมือและชื่นชมเธอ พวกเขาเห็นถึงความสวยงามที่แท้จริงของเธอ ไม่ใช่เพียงแค่ความสวยงามภายนอก แต่ยังเห็นถึงความฉลาดและความมีไหวพริบของเธอ มาลี คุณร้องเพลงเพราะมากเลย เด็กคนหนึ่งพูดขึ้น ขอบใจมากนะ ฉันดีใจที่ทุกคนชอบ มาลีตอบด้วยรอยยิ้ม หลังจากงานเทศกาล มาลีได้รับการยอมรับจากผู้คนในหมู่บ้าน เธอได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และได้มิตรภาพที่ดีจากทุกคน เธอเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กๆ และคนอื่นๆในหมู่บ้าน และมาลีทำให้ทุกคนได้เรียนรู้ว่า ความสวยงามที่แท้จริงนั้น ไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นความงดงามที่ออกมาจากหัวใจ มาลีใช้เวลาว่างในการช่วยเหลือคนอื่น เธอสอนเด็กๆในหมู่บ้านอ่านหนังสือและทำการบ้าน เธอเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนและทำงานอาสาสมัครมาโดยตลอด ความมีน้ำใจและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ของเธอทำให้เธอเป็นที่รักและเคารพของทุกๆคน พี่มาลี ขอบคุณที่ช่วยสอนการบ้านหนูนะคะ เด็กคนหนึ่งกล่าวด้วยความซาบซึ้ง ยินดีจ้ะ ฉันดีใจที่ได้ช่วยเหลือทุกคน มาลีตอบด้วยรอยยิ้ม ในที่สุดก็ทำให้มารีรู้ว่า ความสวยงามที่แท้จริงนั้นไม่ได้มาจากรูปลักษณ์ภายนอก แต่เป็นความสวยงามที่ออกมาจากข้างในจิตใจของเธอ การรักและยอมรับตัวเอง เป็นสิ่งที่ทำให้เธอสง่างามอย่างแท้จริง มาลีทำให้ทุกคนเห็นว่า การเรียนรู้และการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะสิ่งเหล่านี้ทำให้เธอสามารถเอาชนะอุปสรรค และได้รับการยอมรับจากทุกๆคน